วิดีโอนี้เป็นการอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานคำสั่ง MC MoveRelative MC Move ZeroPosition และก็ MC Reset นะคะ ซึ่ง สาม ตัวเนี้ยจะประกอบด้วย Input และก็ Output นะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือ MC MoveRelative นะคะ Input ของ MC MoveRelative ประกอบด้วย Execute เป็นตัวเชื่อมระหว่าง Input ไปยัง Output นะคะ เมื่อเปิดสวิตช์จะเป็นตัวแปรชนิด Boolean ต่อไปก็จะเป็น Distance เป็นตำแหน่งที่จะเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ ตัวแปรเป็น long real นะคะ ต่อไปเป็น Velocity เป็นความเร็ว ตัวแปรเป็นชนิด long real นะคะ ต่อมาเป็น Acceleration นะคะ เป็นอัตราเร่ง ตัวแปรชนิด long real นะคะ ต่อมาเป็น Deceleration นะคะ เป็นอัตราหน่วง ตัวแปรชนิด long real เหมือนกันค่ะ ต่อไปก็เป็น jerk นะคะ เป็นการกระตุกนะคะ ตัวแปรก็เป็น long real ค่ะ ต่อมาก็เป็น buffer mode นะคะ buffer mode เป็นการกำหนดการดำเนินงานมากกว่า หนึ่งคำสั่ง การเคลื่อนไหวนะคะ ตัวแปรเป็นตัวแปรชนิดพิเศษนะคะ ก็คือ underscore emc underscore buffer underscore mode นะคะ ค่ะ ต่อมาก็เป็น output นะคะ output จะประกอบด้วย done จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งทำงานเสร็จตัวแปรเป็นชนิด boolean นะคะ ต่อมาเป็น busy จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งถูกดำเนินการนะคะ ตัวแปรก็เป็น boolean นะคะ active จะแสดงสถานะเป็น true เมื่อมีการควบคุมแกนนะคะ เป็น boolean เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็น command abort จะแสดงสถานะเป็น true เมื่อคำสั่งถูกยกเลิกนะคะ ตัวแปรเป็น boolean นะคะ ต่อมาก็เป็น error จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งผิดพลาดนะคะ ตัวแปรเป็น boolean ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็น error ไอ ดี นะคะ จะปรากฏรหัสโค้ดเมื่อคำสั่งผิดพลาดนะคะ ตัวแปรเป็นชนิด word นะคะ ต่อไปก็ไปดู input ของ MC Move ZeroPosition นะคะ ประกอบด้วย execute เป็นตัวเชื่อมระหว่าง input ไปยัง output นะคะ เมื่อเปิดสวิตช์จะเป็นตัวแปรชนิด boolean ต่อไปก็จะเป็น velocity เป็นความเร็ว ตัวแปรเป็นชนิด long real นะคะ ต่อมาเป็น acceleration นะคะ เป็นอัตราเร่ง ตัวแปรชนิด long real นะคะ ต่อมาเป็น deceleration นะคะ เป็นอัตราหน่วง ตัวแปรชนิด long real เหมือนกันค่ะ ต่อไปก็เป็น jerk นะคะ เป็นการกระตุกนะคะ ตัวแปรก็เป็น long real ค่ะ ต่อมาก็เป็น buffer mode นะคะ buffer mode เป็นการกำหนดการดำเนินงานมากกว่า หนึ่งคำสั่ง การเคลื่อนไหวนะคะ ตัวแปรเป็นตัวแปรชนิดพิเศษนะคะ ก็คือ underscore buffer underscore mode นะคะค่ะ ต่อมาก็เป็น output นะคะ output จะประกอบด้วย done จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งทำงานเสร็จตัวแปรเป็นชนิด boolean นะคะ ต่อมาเป็น busy จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งถูกดำเนินการนะคะ ตัวแปรก็เป็น boolean นะคะ active จะแสดงสถานะเป็น true เมื่อมีการควบคุมแกนนะคะ เป็น boolean เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็น command abort จะแสดงสถานะเป็น true เมื่อคำสั่งถูกยกเลิกนะคะ ตัวแปรเป็น boolean นะคะ ต่อมาก็เป็น error จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งผิดพลาดนะคะ ตัวแปรเป็น boolean ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็น error ไอ ดี นะคะ จะปรากฏรหัสโค้ดเมื่อคำสั่งผิดพลาดนะคะ ตัวแปรเป็นชนิด word นะคะ ต่อไปก็ไปดู input ของ MC reset นะคะ ประกอบด้วย execute เป็นตัวเชื่อมระหว่าง input ไปยัง output นะคะ เมื่อเปิดสวิตช์จะเป็นตัวแปรชนิด boolean ค่ะ ต่อมาก็เป็น output นะคะ output จะประกอบด้วย done จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งทำงานเสร็จตัวแปรเป็นชนิด boolean นะคะ ต่อมาเป็น busy จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งถูกดำเนินการนะคะ ตัวแปรก็เป็น boolean นะคะ failure นะคะ เป็นการเตือนว่ามีการผิดพลาดในขณะทำงานนะคะ เป็น boolean เหมือนกันค่ะ ต่อมาก็เป็น error จะแสดงสถานะเป็น true ก็ต่อเมื่อคำสั่งผิดพลาดนะคะ ตัวแปรเป็น boolean ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็น error ไอ ดี นะคะ จะปรากฏรหัสโค้ดเมื่อคำสั่งผิดพลาดนะคะ ตัวแปรเป็นชนิด word นะคะสำหรับรายละเอียดของทั้ง สามคำสั่งก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนการนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรม SYSMAC Studio นะคะ ก็เพียงแค่กำหนดชนิดของตัวแปรให้ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ